ใช้คำว่าอะไรดีมันมันเป็นมันแทบจะเป็น มันแทบจะเป็นตัวของปายเองที่ร้องออกมาแล้วเพลงนี้มันก็เป็นตัวปายมากๆท่อนภาษาอังกฤษมันมายังไงครับอยากรู้ทำไมถึงอยากอยากใส่ความเป็นภาษาอังกฤษลงไปในเพลงนี้เพราะว่าอะไรครับ
ผลงานเพลงนี้ต้องขอบคุณอาจารย์น้อยหนาเลยอาจารย์น้อยหนาเป็นคนแต่งทั้งท่อนภาษาอังกฤษไปก็ไปก็ไม่ ไม่รู้ทีแรกฟังมา
อืม
แล้วก็มีท่อนที่มันเป็นภาษาอังกฤษเข้ามาเราก็ถามว่า พี่เราจะร้องภาษาอังกฤษได้เหรอแต่ตอนนั้นแปลความหมายมันเป็นความหมายที่ดีมากไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตามฉันจะอยู่ตรงนี้กับเธอทุกยามอยู่ตรงนี้กับเธอตลอด
ใช่
The happy time in my life if doing my everything for you everything for you
ใช่
ใช่ครับมันเป็นความหมายที่เราเมื่อก่อนแล้วก็ลองโอเค
แล้วพอปล่อยออกมาพอปล่อยออกมาแล้วแฟนๆเอาอย่างนี้อย่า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 เพิ่งไปถึงตอนปล่อยเพลงดีกว่าตอนที่ปายได้ฟังเพลงตอนเสร็จแล้วเลยนะพี่ตอนที่พี่ขนุนเขาส่งมานะ แบบส่งส่งเอ้ยน้อยนาพี่น้อยนาตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้พี่น้อยนาตอนนี้พี่น้อยนาเนี่ยเห็นป่ะเป็นพอนุกอะเอาขนุนมาฝังในหัว
เนี่ย นุกเนี่ยนุกเนี่ย
พี่น้อยนาส่งเพลงกลับมาเสร็จเรียบร้อยแล้วสมบูรณ์แบบแล้วตอนนั้นได้ฟังครั้งแรกรู้สึกไงบ้าง
มันจะเป็น อ่าพี่น้อยหนาคือส่งเป็นเพลงเพลงดิบมาเป็นที่ดีดกีตาร์มาแล้วก็เราจะส่งทำดนตรีแล้วก็
อืม พอทุกอย่างเสร็จแล้ว
พอได้ดนตรีมา
อืมอืมอืม
อ่าทุกอย่างเสร็จแล้วสมบูรณ์แบบแล้วก็โอ้ไม่คิดเลยว่ามันจะจะออกมาเป็นแนวนี้เป็นสไตล์นี้มันบ่งบอกถึงความเป็นตัวเองเป็นเป็นเพลงที่เหมือนนุ๊กธนนท์บอกว่ามันเป็นแค่ จังหวะ เรียบเรียบเรียบไปแต่มันมีความหมายของแต่ละเนื้อเพลงแล้วพยายามด้วยว่าฉันจะทำเพื่อเธออะไรแบบนี้มันก็
อืม อืม อันนี้อันนี้ตอน ตอนที่เสร็จ แล้วเนี่ยปายได้ฟังคนเดียวหรือว่าพี่นุกได้ฟังด้วยกันอยู่ตรงนั้นด้วยกันครับ
ก็ เปิด ปายก็จะเปิดให้ฟังตลอดครับ เวลาไปงานก็จะเปิด
เหรอ พี่นุก
ตู้ อะไรเงี้ย
งั้นถามพี่นุกเลยตอนที่พี่นุกได้ฟังเพลงนี้ก่อนปล่อยพี่นุกรู้สึกไงกับเพลงนี้บ้างเป็นไงบ้าง
จริงๆอ่ะ ไม่ไม่ใช่แค่ เพลงเสร็จหรอก จริงๆนุกชอบตั้งแต่ไกด์แล้วตั้งแต่ไกด์แรกๆเลย
อืม อืมอืมอืม
นุกยังไม่ได้ ยังไม่ได้ฟังไอ้ตัวสายฟังแรกเพลงพ่วงกับ วันละล้านแน่นอนแล้วก็จริงๆอ่ะที่มาประมาณเพลงธรรมดาเอง
มาที่เรารู้เสน่ห์จังเลยเพลงเพลงนี้มันมีเสน่ห์จังเลยมันไม่ได้แบบอะอย่างที่นุกบอกแหละมันไม่ได้มีจุดพีค
ครับ
จุด ว้าว จุด อะไร
ใช่ครับ
มีเสน่ห์จังเลยเพลงนี้ แล้วยิ่งเป็นแล้วยิ่งเป็นการร้องในแบบของปาย การร้องในแบบของปายไม่ใช่ไม่ใช่การร้องแบบ professional ชีพร้องคอเยอะๆร้องไม่พอมันเป็นการร้องในแบบของปายอ่ะมันทำให้เพลงนี้ที่มันมีเสน่ห์ของมันอยู่แล้ว กลายเป็นโอ้โห เพลงนี้ ใครก็ร้อง ใครร้องไม่ได้นะ ปายคน เดียว
ครับ
จริง
คือจริงๆก็ ใส่ ใส่ลูกคอ ไป ก็ มันก็ไม่เหมือน
ไม่ได้
จริงๆมันมันมันเหมาะกับปายคนเดียว
คือ ถูกมันต้องมันต้องเป็น มันต้องเป็นปายที่เป็นคนร้องเพลงนี้แล้วพี่ก็เชื่อว่า ถ้าเกิดปายไปร้องเพลงนี้บนเวทีไหนก็ตามอะทุกคนก็จะรู้สึก รู้สึกอิน อินจนถึงจนถึง จนถึงจุดที่เพลงมันทำงานได้แน่นอนอยู่แล้ว มัน มา ก็ยังบอกว่า
ใช่ใช่
เหมือน วงจะไปแต่ว่า ตอนนี้งานที่มันต้องห่วงออกที่เป็นแบบก้อนขี้ไงแบบ แนวของคุณจริงๆอ่ะแนวแบบ เออร็อกอีสานเท่ๆอ่ะ
อืมไปร้องอีสาน
ส่วนปายก็จะเป็นป๊อปอีสานแบบ
อืม
บอกไม่ถูก มัน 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 มันดีทั้งคู่เลยแล้วก็ยังบอกพี่เบส อยู่เลยว่าพี่เบส ถ้าพี่เบสยังไม่ให้ผมผมจะ ผมเลิกคุยเพลง ผมคุยผมผมกลัว
โอ้โห
กลัว
ขอโกบอก
ไปไป
พูดเลย
ไปไปดูป้ายหน่อยสิป้ายเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะป้ายเป็นอะไรหรือเปล่า
เอ้ย
พังไป
ห่วงผมดิ
ป้ายมันจะแตกนะครับ
ไม่ แค่แค่จะบอกว่า สอง ว่า มันมาแล้วก็ความแรงของทั้งคู่เป็นยังไง
พี่
นุกครับเดี๋ยวให้ทั้งคู่ไปกินข้าวแล้วเพราะว่า รู้สึกว่าทั้งคู่หิวข้าว มากด้วย วันนี้ก็รบกวนเวลาเยอะด้วย นุก ฝาก เพลงก้อน ที่ ใหญ่ ซึ่ง ซึ่งเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะต้องบูมอีกครั้งแน่นอนเมื่อหนังมาแต่ตอนนี้อยากให้นุกฝากเพลงนี้ก่อนอ่ะเชิญเลยครับพี่นุกฝากเพลงก้อนขี้ไงก่อนครับ
โอ้สาธุครับพี่เจริญ ครับผมนะครับสวัสดีพี่พี่ซีที่อยู่ในในไลฟ์ทุกคนนะครับผมห้าพันเจ็ดร้อย นุก งาน ที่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 แนว
สำหรับ เอ็ม วี ด้วย แต่คนมาแสดง
ใจดีใจที่ พี่ มาแดงผม เป็นครับ
พี่แซนดี้แล้วเนาะก็ นี้บ้าง เดี๋ยวมาเรื่อง มากครับ
ฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณสมัย ทุ่งด้วยนะครับสำหรับติดติด top อันดับที่ห้าครับคือที่โลกใช่
ใช่
ขอบคุณที่ช่วยกันปั่นวิวแล้วก็ คอย support งาน ก็ ยอดวิวก็เพิ่มขึ้นไปเลย ที่รัก ขอบคุณ ทุก ทุกทุกกำลัง ใจ ไว้ในอ้อมอก อ้อมใจ ลูกคิดถึงปลาย ถึงฝากรักเดี๋ยวที่ดูด้วยค่ะ
นี่ ถ้าไม่ลองก็ไม่ได้ นุก ขี้ไงได้บอก ก็ขี้ไงสักท่อนได้บอก <laughs>
เอาเนี่ย เอาคือจะได้ยินว่า
อืม
หนึ่งสองสาม ไม่ว่า จะ
เอา
ไม่ ว่า เกิด อะไร ก็ตาม
นี่นี่ตอน
ผมบอกตอนนี้ทัวร์บุญบ้านสิงห์บุญบ้านสิงห์อีพีห้าแล้วก็อีพีคือมันเป็นวัดเก้าวัดใช่
อืม สี่ร้อยกว่าขั้นน่ะ
วัด อ่าวัดสุดท้ายเนี่ยเป็นสถานของการ
เออ
ถ่ายทำ
สติ
อืม
ครับเป็นช่วงเช้า
มีเสิร์ชบ้าน ก็เป็นเข้านะครับแล้วก็ลง
อืมโอ้
อืม จริงๆวัดสุดท้ายอ่ะวัดสุดท้ายนุกปมาท้ายเนี่ยเป็นวัดที่ต้องขึ้นบันไดถึง หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าขั้นอันนี้เป็นวัดเดียวเลยที่บันไดสูงมากๆอันนี้จริงป่ะฮะอันนี้เรื่องจริง
ครับ จริงครับ
แต่แต่ต้องบอกพี่พี่เจริญก่อนเลยว่าเ
อืม
ครับ
พราะนุกปายนี่ไปมาทุกวัดสี่สี่วัดใช่ไหมครับเนี่ยครั้งครั้งที่สี่ก็คือเราจะปล่อยให้ศิลปินที่เพิ่งมาแล้วก็พี่พี่
ครับใช่
เอฟ ซี ทุกคนที่เพิ่งมาเดินขึ้นบันไดแล้วนุกปายจะไปรออยู่ข้างบน
ถ้าจะเดินถ้าเราจะขี่รถขึ้นไปอ่ะเห็นใจพี่สายแนนบ้าง
เอ้าแล้วทำไง
อายุเขาไม่ใช่น้อยๆแล้วนะเขาแก่แล้วนะ
ถ้างั้นเราต้องเดินขึ้นด้วยเหรอ
ไปให้เขาเดิน อะไรนะ
ถ้างั้นเราต้องเดินขึ้นด้วยเหรอ
เราสองคนมันเด็กๆแล้วเสียสละคนแก่ไปสิให้พี่สายแนนเขานั่งรถขึ้นไปเขาแก่แล้ว
เออ อ่าแล้วเราแล้วเราก็เดินขึ้นไปเหรอ
อ๋อ
เราขี่รถเหมือนกัน
ไม่ได้เราจะต้องได้บุญถึงที่สุดนะครับต้องเดินขึ้นไปนะครับต้องเดินขึ้นไปนะ
ครับ โอ้โหไกลมากพี่
คุณทำได้หรือเปล่าถ้าคุณทำได้เดี๋ยวโคขุนไปเลย
โอ้โห
เอาถ้าโคขุนมาอ่างเด้อเดินอีกเด้อ เอาถ้าโคขุนมายั่วมาอ่างห้อง
โอเคงั้นฝากด้วยแล้วกันนะครับเหลือสองวัดแต่ว่าสองวัดนี่ก็คือเอ่อจำกัดจำนวนคนไปด้วยถูกไหมครับตอนนี้ก็เต็มเรียบร้อยแล้วเนาะถูกไหม
ครับคนเข้างานก็ประมาณหนึ่งร้อยคน
ใช่
อืมอืมอืม
หนึ่งร้อยคนครับ
แล้วก็พนักงานทีมงานเราก็ประมาณเกือบ เกือบสองร้อยคนครับ
ครับ พร้อมที่จะกินหัวพี่ เอฟ ซี ที่มาได้เลย
เป็นงานผมว่าน่าจะเป็นงานทัวร์บุญที่สนุกมาก
บีบหัวกินเนี่ยบีบหัวกินคือปีโป้เนี่ย
อย่างนะ <laughs> จริงๆอ่ะมันเป็นมันเป็นงานบุญที่แบบบ้านสิงห์จัดมาผมว่านอกจากจะได้จะได้เรื่องของจิตใจแล้วอ่ะยังได้เรื่องของความสนุกสนานกินข้าวด้วยกันความสัมพันธ์ระหว่างศิลปินกับแฟนคลับก็แน่นแฟ้นมากขึ้นด้วยพี่สิงห์สุดยอดมากเลยนะครับแต่ว่าพี่สิงห์จะสุดยอดมากกว่านี้ถ้าเกิดทำป้ายชื่อค่ายข้างหลังอ่ะกลับซ้ายกลับขวาให้ผมหน่อย
ครับ ครับ
นะครับ
เดี๋ยวก็ถอดอีกตลอด
คือ
เดี๋ยวก็ ถอดเดี๋ยวถอดเดี๋ยวถอด
คือเราอะสัมภาษณ์ศิลปินบ้านสิงห์มาแบบว่าก็เนาะปีสองปีแล้วเนาะแต่มันยังไม่กลับกันเลยอะมันยังไม่กลับมันยังไม่ถูกกลับเลยอะไม่เข้าใจเลยอะ
ครับ เอ่อ ฝากถึงพี่สิงห์ก็เอ้ยแต่มันเปลี่ยนได้นะผมว่า
บอบอมันเปลี่ยนบ่ได้เปลี่ยนบ่ได้
ผมว่าไม่ได้ ไม่ได้หรอก
เออเปลี่ยนบ่ได้เปลี่ยนบ่ได้ ลองแล้วค่อยค่อยลองแล้วเปลี่ยนบ่ได้ เดี๋ยวแม่จะจะทำอะไร มันจะ
เขาก็ไม่เห็นตัว เขาก็ไม่เห็นเปลี่ยนจะเริ่มตัว
ได้แล้วเนี่ย
อ๋อมันเปลี่ยนได้ใช่ไหม
เออสลับกล้องแล้วเนี่ย
เอาแล้วไปไปไหนล่ะ
ไม่แต่มันแต่มันจะไม่เห็นนุกไปเอากลับมาเอากลับ
เอาละเอาละตอนนี้กูไม่เห็นกล้องแล้วหรอวะไม่เห็นกล้องกูกินได้หรอวะ
เอากลับมา มันไม่มัน
แม่ไม่เห็นใครครับกินได้
อ่ะโอเคอ่ะโอเคอ่ะตอนนี้เห็น <coughs> อ่ะตอนนี้เห็นทั้งคู่เออ
เฮ้ยเอามาเหมือนเดิม
เป็นการแก้ปัญหาที่ดีมากๆเออเอาเอาให้จบ
ไปมันกลับเลยไปมันกลับเลยล่ะ
เอาเขาพูดหน้าจอไหม
นี่หรอ
ทุกคนผมขอโทษจริงๆทุกคนผมขอโทษจริง
กลับเลย มันกลับไปไหนนี่
ทุกคนผมขอโทษจริงๆ
ใส่
เออมันเห็นดิ
ใส่
นุก
เห็นวะ
นุกไปนุกไปนี่เราสัมภาษณ์กันบนจู๊กอยู่นุกเอ้ยไปเอ้ย นุก
<laughs>
นี่เรานี่เราสัมภาษณ์อยู่บนจู๊กเนาะบนแอปที่คุณได้รางวัลน่ะเออบนแอปที่คุณได้รางวัลยิ่งใหญ่น่ะเออ คุณคุณจะมาคุณจะมาหมุน
ไปเขาไปอยากให้พี่ ดูนี่
เออคุณจะมาหมุนกล้องให้ดูแก้วกาแฟแบบเมื่อกี้ไม่ได้นะมันแบบเออมัน
<laughs>
หรือว่าหรือว่าคุณจะแบบอยู่ๆสัมภาษณ์อยู่ปั๊บคุณคุณจะแอบหลบไปนิดนึงแล้วคุณจะเคี้ยวขนมปังไม่ได้นะ ทำไม่ได้
โอ้ตาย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 
ไม่เป็นไรแต่ไม่เป็นไร
ก็ว่าเป็นลมพ่นแล้ว
กับกับผมกับผมทำได้กับผมทำได้เพราะว่าเดี๋ยววันหนึ่งผมอาจจะต้องได้ไปไปทำหน้าที่เหมือนพี่แซนดี้เนาะผมอาจจะต้องไปอยู่ตรงนั้น
อืม
อืม
แล้วชอบกินไอ้ไอ้โคโคขุนตัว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 ขนาดไหนกี่กี่กี่ปีถึงอร่อย
พวกคุณ โอ้โห มันต้องหลายหลายปีอะห้าหกปีอะตัวใหญ่ๆอะ
อืมมันเนื้อเนื้อแน่นเนาะเนื้อแน่นตรงตรงตรงขา
แน่นแน่น
ต้องเป็นต้องเป็นโคขุนที่เลี้ยงด้วยนมธัญพืชด้วย
ขาอกนี่แซ่บ ไหม
มันจะนิ่มเนื้อมันจะนิ่ม นุกครับสุดท้ายแล้ว bye bye ดีกว่าฝากเพลงใหม่หน่อยเรามีเพลงใหม่ล่าสุดได้ข่าวว่าเพิ่งไป
ครับพี่ ครับ
featuring กับใครมาด้วยเล่าให้ฟังนิดนึง
โอ้ครับผมนุกฝากเพลงใหม่ด้วยนะครับผลงานเพลงให้อ้ายไปส่งเด้อนะครับเป็นอีกหนึ่งผลงานเพลงที่จังหวะ
อืม
เป็นสไตล์ ร็อกอีสาน
อ่า
ร็อกอีสานเหมือนกันแต่ทีนี้ร็อกเป็นเพลงเร็วที่ร็อกมากกว่าก้อนขี้ไก่อีกนะครับแล้วก็ได้มีโอกาส
อืม
ขอบคุณพี่สิงห์มากๆเลยนะครับที่ featuring กับ วงทีเล็กอ่าวงที่ปายชอบด้วย
อ่า ได้ครับ
อ่าเพื่อนทีเพื่อนทีได้ไป featuring กับทีเล็กนะครับฝากด้วยเร็วๆนี้แน่นอนตอนนี้ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อืมอืม อืมอืม
รอรอวันปล่อย
ทีเล็ก
รอมันปล่อย
ทีเล็กซ์นี่เขาเป็นเจ้าพ่อ cover เพลงมากๆเลยนะคือแบบเขาเขา
ใช่ครับ
cover เขา cover เพลงไหนก็กลายเป็นสไตล์เขาหมดเลยเขาแบบเป็นคนที่มีความสามารถมากคนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นรอฟังเพลงใหม่ล่าสุดเลยแต่ว่าเมื่อไหร่เดี๋ยวรออีกทีหนึ่งเนาะพี่นุ๊กเนาะถูกไหมฮะ
ใช่ รออีกทีครับ
อืมอืมแต่ว่าพี่นุ๊กสัญญากับผมก่อนสัญญากับผมก่อนอันนี้ต้องสัญญา
รออีกทีรออีกที ครับ
เพลงเพลงใหม่ชื่ออะไรนะขออีกทีหนึ่งเพลงใหม่ชื่ออะไรนะขออีกทีหนึ่ง
ให้อ้ายไปส่งเด้อ
ผมไม่ได้ขอเล่น เอ็ม วี นะครับไม่ใช่อย่าคิดไปอย่างนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ผมรู้คุณคิดอะไรผมรู้ผมไม่ได้ขอแบบนั้นผมจะบอกว่า
ไป
ถ้าเกิด
โคโคขุนนี่อยู่ประเทศไหนมันอร่อยนะ
โอ้ยโอ้ผมก็อยู่ฟาร์มฟาร์มวัวโคโชคชัยไง
มันจะเรียนว่าจะเรียน
ได้โชคชัยได้โชคชัยได้ไม่แพงเกินถ้ามาจากออสเตรเลียแพง
เอ
ถ้าเกิดเพลงนี้ออกมาเมื่อไหร่นะครับออกมาเมื่อไหร่รบกวนขอคิวกับสมัยลูกทุ่งหน่อยผมอยากคุยกับพี่นุ๊ก
ครับ โอ้ได้เลยพี่
ผมอยากคุยกับพี่ต้นวันนี้เขาจะช่วยให้เข้าใจ
ครับ
แล้วก็มีนิ่งไปเนาะฉะนั้นปกติพี่เบสโทรหาผมทันทีโอเคเนาะ
ไอ จะกินไม่ไม่ไม่นี่หรอ
เขาเขาเนาะ
เอ้าจริง
in love
โอ้มีหน้า
in love เขาโลกสีชมพูก็เหลือโอ้
เอาละครับเป็นว่านี้อยากขอเพลงง่ายๆไปของสมัยว่าฟัสก็ได้นะครับ พี เท่ากับหนึ่งคะแนนเวลาขอเพลงของศิลปินนะครับเพราะฉะนั้นจะขอสิบครั้งก็ได้หนึ่งคะแนนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมาขอกันหลายๆคนก็จะได้หลายๆคะแนนในการผลักดันเพลงให้ติดชาร์ต
อ๋อ
top สิบของสมัยลูกทุ่งนุกธนดลไปไปโอริโอวันนี้พี่เจริญขอบคุณน้องทั้งสองคนมากเลยนะ
ขอบคุณครับพี่เจริญ
ครับ
ขอบคุณ มากเลย พี่ไม่รู้จะ
มา
พูดยังไงด
ครั้งไหน
ี
มาคุยกับพี่ครั้งไหนบอกเลยว่า
แต่พี่
มีความสุขทุกครั้ง
เป็นดาครั้งนี้เราก็โคขุนด้วยไงเราใช่ไหม เรา
ทุกคนครับทุกคนแคปไปเลยนะครับจำไว้เลยถ้าพี่เจริญมาวันไหนนะครับ เขาต้องเอาโคขุนมาหรือว่าต้องพานุกปายไปกินโคขุน
นั่นหมายถึงว่า นั่น หมายถึงว่า
เจริญมาปุ๊บจูงวัวเข้ามาทำไง
โอ้ยออกไปฟ้าไม่เร็ว
นั่นหมายถึงว่าวันนั้นผมจะต้องอยู่ในเอ็มปลายหนึ่งเพลงนะครับถ้าคุณจะได้กินโคขุนนะครับ <laughs> วันนี้ขอบคุณนุกปายมากๆเลยขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับพี่เจริญ ขอบคุณ
ต้อง ด้วยนะ
ครับนะพี่เจริญแล้วก็พี่มนต์ครับดูแลเด้อ
ครับผม บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายคัรับโอ้ตายแล้ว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 ทั้งคู่เนาะอย่างที่บอกนะครับว่าทั้งนุกธนดลแล้วก็ปายปายโอริโอนะครับ
บ๊ายบายครับพี่บ๊ายบายคร บ
คือผมจะบอกอย่างนี้ น้องทั้งคู่เนี่ยเขา เขารักแฟนคลับของเขามากๆเลยนะครับ ทุกวินาทีของการทำงานในฐานะศิลปินไม่ว่าจะเป็นนุกหรือปายก็ตามณเวลานี้หรือก่อนหน้านี้ก็ตามทุกลมหายใจของเขานะครับมีแต่คำว่า ขอบคุณแฟนคลับ วันนี้ผมก็ยังจะบอกแบบนี้กับแฟนๆทุกคนที่อยู่ในนี้เหมือนกันนะครับว่า ขอบคุณแฟนคลับของนุกปายทุกคนนะครับที่ยังยัง support น้อง ยังสนับสนุนน้องแล้วก็ยังผลักดันน้องให้ไปไกลได้กว่านี้อีก วิธีการง่ายๆที่สมายลูกทุ่งสามารถทำได้ครับก็คือ เอ่อ เราจะมีกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายในอนาคตนะครับและถ้าเกิดเป็นไปได้ เราอยากให้แฟนๆของนุกปายเนี่ยมาร่วมกิจกรรมกับเราด้วยเพราะว่าตัวผมเองตั้งใจไว้แล้วว่าผมจะจะไปขอนแก่นจริงๆผมจะไปขออนุญาตพี่สิงห์จริงๆเพราะว่าคิวนุกปายนี่ยากมากเลยแต่อยาก อยากได้มีคอนเสิร์ตสักครั้งหนึ่งที่สมายลูกทุ่งได้มีนุกปายมาอยู่บนเวทีของสมายลูกทุ่งนะครับถ้าเป็นไปได้ ผมว่านอกจาก นอกจากตัวผมเองจะดีใจแล้วนะครับแฟนๆทุกคนก็จะดีใจไปกับผมเหมือนกันเนาะวิธีการติดตามสมายลูกทุ่งครับผมฝากแฟนๆที่อยู่ในนี้ประมาณ สี่พัน กว่าคนนิดนึงนะครับไปที่แฟนเพจของสมายลูกทุ่งนะครับกดไลค์กด follow แฟนเพจของสมายลูกทุ่งไว้หน่อยนะครับโลโก้ก็จะเป็นสีลุ้งๆแบบนี้แหละนะครับแล้วก็ถ้าอยากจะฟังเพลงเพราะๆในสไตล์แบบลูกทุ่งป๊อปตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็ฟังได้ครับทางแอปของสมายลูกทุ่งนะครับจะเป็นเอ่อ Play Store ก็ดาวน์โหลดได้ App Store ก็ดาวน์โหลดได้นะครับหรือว่าจะฟังผ่าน JOOX ในฟังก์ชันของ Radio ก็ได้วันนี้หมดหน้าที่ของผมแล้วครับบ่าวเรินเจริญแซ่จูไปก่อนนะขอบคุณสำหรับการติดตามทุกคนนะครับ บ๊ายบายแต่ก่อนไปผมขออนุญาตลาไปด้วยเพลงนี้ได้ไหมเน่ คนเรามันต้องมี คนเรามันต้องมี คนเรามันต้องมีนะครับ นี่ ขออนุญาตลาไปด้วยเพลงนี้ รัก คำเดียวที่รู้ เรามาฟังเพลงนี้กันจนจบเพลง แล้วก็แยกย้ายไปทำงานเนาะ ดีไหม <laughs> ไปแล้วครับ
ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะมีอีกไหม โลกยังคงหมุนไปเหมือนเดิม